ตลูครับ
ฝากด้วยอ้อยครับผมฝากคุณคืนครับผม
ตลู
สวัสดีคุณอุ๋ยครับผม
หวัดดีก่อนหวัดดีครับก่อนเร็ว ครับยังไงเร็ว ลู
อืม
ครับก่อน
เฮ้ย
ลู
กันรู้จักกัน
ครับยังไงครับสวยก่อน
หนักไหม
ให้ครับไปม้วนง่วงอะไรงั้น
สวัสดีครับพอลีนปานหวังสวัสดีคุณนกเล็กครับผม คุณครูออกไปงานยังยังครับผม
นี่ของรอ ของรอนะ ถ้าอยากให้หวัดดีนี่ของรอนะ
ผมนะครับ
นี่ของรอ
ผมบอกว่าสวัสดีเฉยๆครับไม่รู้จักกัน อันนี้ของมาล่อครับผม
เอาไหนครับยังไงเสียงอ้อนยังไงอ้อนยังไง สวยๆ เออย่อขาด้วยย่อขาดีๆ ย่อขาดีๆเร็ว เร็ว โอ้ยอ้อนอ้อน
ให้ได้รุ่นเอาของให้เอากล้วยกินเลย โอ้ เอาของไว้
มันฉลาดนะ มันฉลาด
โอ้ก็คุณตาโสนนั่นเอาของให้แล้วก็ให้กินนี้
ใช่ไหม
ใช่ คุณตากระสนคือเก็บของให้แล้วก็จะให้
เก็บของได้เลยเด้เมื่อวานนี้เอาฝรั่งให้กินแล้วเก็บเก่งเองเลยเด้เอาฝรั่งให้
อ๋อ
ฉันไม่ก็ถือหัวสับปะรดมาให้แล้วก็เอารางวัลให้เขาเขาก็จะ
กินพอกินหมดแล้วเก็บเก่งเองเลย สวัสดีวันเช้า
อื ม
กระสนมาแบบนั้นก็ต้องทำอย่างนั้น
ไหนคอแบบไหนไหนคอแบบไหน
กล้วยกล้วยอยู่ไหนกล้วยให้หมดแล้ววะ
หมดเลยดินู่น โยนอีกก็ได้ตัว
เก้าท่านนะครับผม สวัสดีแมวโบราณนะครับผม สวัสดีคุณมังออนครับผมตัวลูเอ๋ยสู้ๆนะลูกนะ
ตูรูคร
ครับผมั
บ
นี่มาให้กำลังใจอ่ะ
ตูรูกินกล้วยไหมขอบคุณครับก่อนนะถ้าจะเอากล้วยขอบคุณ
เจ้า
ขอบคุณครับจะให้กล้วยให้รางวัลอ่ะขอบคุณครับก่อนเด้อ
ที่ตัวลูสุดหล่อ
ขอบคุณครับก่อน
อ๋อ
เช้านี้สดชื่นขึ้นอ่ะขอบคุณครับแล้วจะให้กล้วยเด้อขอบคุณครับก่อน
ไปแห่ที่ไหนของขอนแก่น
ขอบคุณครับ
ถ้าจะไปรอดู
ขับสวยก่อนเร็ว
เอาครับสวยๆครับสวยๆก่อนขอบคุณครับสวยๆก่อนจะให้กล้วยหรือกล้วยไม่สวยจะเอากล้วย
สวยเนาะไหม บ้าน บ้านไผ่บอกฮะ
ตาขอฝรั่งหน่อย
ช่างเดียว จะเมาแพ้บ้านไผ่บอก
ไปบ้านไผ่บ้านน้อง
ใช่
บ้านไผ่เนาะ
แวงไรบ้านน้องแวงไร
บ้านไผ่บ้านไผ่
บ้านหนองแวงไร่ครับพี่บ้านหนองแวงไร่นะครับผมคุณอะไรเนาะนี่
น้องแวงไร
หญิงหลันนะครับผมหนองแวงไร่นะครับผม
ไปน้องแวงไรไปขอฝรั่งหน่อยแล้วจะเอาฝรั่งลูกถ้าอยากได้ฝรั่งต้องขอบคุณก่อนนะ เอามาอีกลูกหนึ่งนะมัน
สวัสดีครับแม่ซู
ไหนขอบคุณยังไงขอบคุณครับสวัสดีครับก่อนเร็ว
นี่
รอเลยงานเขาดาว
สวัสดีครับก่อนขอบคุณครับก่อนให้กินฝรั่งสวยๆนี่ฝรั่งสวยนะนี่นี่เอาไหมนี่ฝรั่งนี่
สวัสดีสวย
จังทองคำครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับก่อน
ย่างหมูครับผม
นี่
โยนเลยโยนเลยแม่
นี่จะให้มองเฉยๆนะจะให้ดูเฉยๆนะไม่ให้กินนี่เขาไม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน
ติดตามสองร้อยสิบหกท่านนะครับผมสวัสดีคุณอาลีสวัสดีน้องคุณไรน้องคุณช้างคุณครับผม
ตูลู ขอบคุณครับ
วงเล็บให้ด้วยครับผมชื่อภาษาไทยด้วยครับผม
เก่งครับเก่งครับ
เอาให้กล้วยก่อนแล้วจะให้ฝรั่งทีหลังเนาะ
เอา เอานั่นไปผมกินเนี่ยป้า
นี่ก็หนุ่มเสกก็ขึ้นแล้ว
ให้กล้วยก่อน
ขึ้นรถเรียบร้อย แล้วก็บอบอครับใบบุญขึ้นรถเรียบร้อย
มือนั้นคือขี่อ่อนอยาก
บ้านไผ่นะหนูไว้ไล่นะครับผมใช่ครับ
แล้วก็วาวานะครับอยู่นี่
ขอบคุณครับก่อน
ผม
ก็วันนี้เราจะไป
ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีคุณอัน
ขอนแก่นนะครับขอนแก่น
ทีครับผม
ขอบคุณครับก่อนครับทูลู
นี่ก็
ขอบคุณครับก่อนจะให้ฝรั่ง
หกโมงจะเจ็ดโมงแล้ว
นี่
สวัสดี
น่าจะแห่บ่าย
นะ
เนาะโรงเรียนเนาะน่าจะแห่บ่ายเนาะ
จะให้ฝรั่ง
ครับผม
แห่บ่าย
สวัสดีคุณจินดา
ช้างประมาณ
ครับ ขอบคุณครับ
เท่าไรเชือกครับ หกเชือก
สวัสดีตอนเช้าครับ
วันนี้ก็ดูสดชื่น
ช้างตัวใหญ่ช้างตัวใหญ่ห้า
เยอะเลยดูวันนี้
แล้วก็ ของแถมหนึ่ง
ถึงจะไม่มี
มีเทปตัวดูโอ้โหเก็บฮะ
เอออ่ะอ่าบอบอ
โอ้โห
<laughs> ของแถม
น่ารักมาก วางก่อนเนี่ย
ที่อยาก
นี่ครับทีมงานนี้มีมีช้างแถมด้วยนะครับ
สิ่งที่เขาชอบก็คือฝรั่งจากสวนบ้านสวน
ครับผม สวัสดีครับตอนนี้สวัสดีคุณหนูหนูนะครับผม
ฝรั่งมาจากไหนนี่
มาจากบ้านสวน ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ดูเป็น
ขอบคุณครับก่อนเช้าอีกนะต้องขอบคุณครับก่อน
เป็นยาซ่อมใจครูเหมานะครับใช่ครับผม
นี่ครับ บรรยากาศวันนี้เช้านี้ก็ฝนตกครับ ฝนตก บรรยากาศดีมากครับ บ้านเราเนาะ นี่ครับ นี่ก็
ก็ใหญ่
ตูลู
ไม้
บ้านตูลู
เอาผลไม้ครับผม
นี่ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับที่
สวัสดีครับ
ขอนแก่นนะครับ วัดอะไรนะ
น้องแวงไร่วัดหนองแวงไร่
วัดวัดหนองเวงไร่ บ้านหนองเวงไร่นะครับมี มี
สวัสดีครับก็คือคุณ
บ้านไผ่บ้านไผ่ มีใครอยู่ทางนู้นหรือเปล่าก็ ทักทายกันได้นะครับ
ไปแล้วเก็บได้ไหม
ตอนบ่ายเจอกันนะครับใคร
ไม้ที่เขาชอบนะคะฝรั่ง
ที่อยาก ได้สติกเกอร์ช่างเอียวนะครับใครเป็น เอฟ ซี ช่างเอียวก็ไปเจอกันอยู่นู่นนะครับ
จะให้ลูก
ก็ไปเจอกันอยู่นู่นได้
นี่ขอบคุณไม่เก็บมาให้นะที่บ้านสวนนะ
แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ
ผลไม้บ้านสวนนะ
ผมยัง ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ผลไม้บ้านสวนนะขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนนี่คุณนางเอาให้
อ่า ปักธิดาลอยฟ้า
ธิดาร้อยกว่าไม่มีวันนั้นเอาใส่เข่งให้กิน กินเสร็จเก็บเข่งยกเข่งให้ตะเหมาให้ปู่เลย
อืม
อืมน่ารัก
หายแล้วครับผมหายแล้วนะครับผมหายตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม
ไม่ซึมแล้วตัวนี้สดชื่นขึ้นแล้วเนาะ
สายตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้ว จริงเนาะวันนั้นเนาะ
ฮะ
แบบ เหมือน
ก็ว่า
ซึมซึมอ่ะ
ก็รู้แล้วแหละว่าพ่อไปนะไม่
เหมือนเหมือนเหมือนรู้อ่ะ
ก็ปิดไฟแล้วนะครับผม
อันนี้เริ่ม เนี่ยน้ำตายังคาอยู่เลยตรงตรงขอบตา เห็นไหม เนี่ยตรงตาเนี่ยเห็นไหม
สวัสดีครับตอนเรียนนะ
น้ำตาร้องไห้
คุยครับผม
ร้องไห้ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี บอกว่าช่างเอี๋ยวขี่ตูลูเลยไปสอนตูลูหน่อย แค่อย่าสอนอะไรเลยแค่ผมเดินเข้าไปใกล้นี่ไม่ ไม่ถูกกันเลยตั้งแต่วันเด็ก อันนี้ก็มันก็เป็นความเชื่อนะครับแต่ละ
ผมหายแล้วครับผม
บางบางตัวก็คือไม่ไม่ชอบเราก็คือไม่ชอบนะ เราก็ อ่าอย่าประมาทนะครับ เพราะว่าเราคุยกัน ก็รู้เรื่องมากไม่ค่อยรู้เรื่องมากครับ
ชื่นแจ่มใสนะครับผม
แต่ถ้าหนุ่มเสกเราก็เข้าได้จับได้เพราะว่าเราเคยขี่เคยอะไรแล้ว
เช้าเลย
แต่ ตูลูนี่ เนี่ยแค่ยืนตรงเนี้ยเนี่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 ย แค่ยืนตรงเนี้ยสายตาดูสายตาคนละอย่างกันเลยครับ สายตา วันหลังต้องไปขี่ทองคำของโรงเรียนแล้วนี่ เนาะ
ตูลูครับผม
ฮะต้องต้องไปขี่ทองคำของโรงเรียนแล้ว <laughs>
ตรงกลางเลยตูลูครับตรงกลางเลยครับ
หายหายหายตกมันแล้วบ่
หายแล้วครับ
อ้วนเลยครับอาหารก็นี่ครับ ก็ เอฟ ซี ก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับอาหาร เอฟ ซี ส่งมาให้เรื่อยๆนะครับ ขวัญเมืองก็อยู่ที่นู่น อีก ที่นู่นอยู่บ้านซุ้มน้ำเงินก็อยู่ประมาณสาม สี่เชือก สามเชือกสี่เชือกประมาณนี้ครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งนะครับเพื่อติดตามนะกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็
เท่ากับที่มาตอนแรกแล้ว
เจอกันในคลิปต่อไปนะครับใครอยู่ขอนแก่นนะครับก็เดี๋ยวก็ทักทายกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว